อันนี้นะคะเป็นบ้องตันจระเข้ค่ะ อ่าใครไม่เคยเห็นบ้องตันจระเข้เรามาดูกันวันนี้เลยค่ะ เป็นส่วนหางของจระเข้นะคะ ตัวนี้เป็นจระเข้ไซส์ใหญ่นะคะ จะมีมันแทรกด้วยระหว่างเนื้อกับ ตัวไขมันของมันนะคะ นี่เลยค่ะเลาะเลยค่ะ ทั้งสองฝั่งนะคะ เส้นเป็นแบบนี้เลยค่ะ เนื้อเขาจะขาวๆนะคะ เนื้อสวยๆ ก็คืออาตัวนี้ค่ะ เวลาทานไม่มีกลิ่นสาบกลิ่นคาวนะคะ เนื้อเหมือนเนื้อหมูเนื้อไก่บ้านเราเลยค่ะ ปกติเลย แถมยังทานดีด้วยนะคะ เพราะในจระเข้นะคะ มีกรดตัวหนึ่งที่เรียกว่ากรดแอซิดซิลิกนะคะ ที่แบบว่าช่วยสมานแผลจระเข้เวลาเขาอยู่ใน น้ำที่แบบน้ำดำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีกัดกันบ้าง แล้วเขาก็สมานแผลด้วยตัวของเขาเองนะคะ มันสุดยอดเลยค่ะ คนเลยมาวิจัยนะคะ ว่าทานจระเข้แล้วช่วยปรับสมดุลในร่างกายค่ะ อืม เห็นไหมคะ เนื้อของเขานี่